สวัสดีครับคุณกำลังอยู่กับช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot สอดนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะพามา ตกปลานะครับแล้วก็เที่ยวนะครับอ่างเก็บน้ำ Maesot ตอนบนณจุดจุดนี้นะครับเป็นจุดที่น้ำไหลลงมานะครับสามสิบห้าลิตรดาสี่สิบแปดองศาห้าสิบเก้าลิตรนะครับมันจะอยู่ที่ตะวันออก <laughs> โมโมชิเป่งทฤษฎีอะไรก็ไม่รู้นะครับก็ใครที่ดูอยู่ก็ฝากกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot กันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะลอยเรือนะครับรอบอ่าง Maesot เลยนะครับ เพราะว่า เดี๋ยววันที่สิบห้าเขาจะปิดปลาแล้ววันนี้วันที่สิบสี่นะครับอ่า ก็เดี๋ยวจะลองตีปลาช่อนดูหัวฝนนะครับว่ามันจะกัดกันหรือเปล่านะครับอ่าถ้าปลาช่อนกัดก็จะกลายเป็นคลิปตีปลาแต่ถ้าปลาไม่กัดก็จะกลายเป็นคลิปพาเที่ยวนะครับจุดนั้นน่ะที่ลอยๆสีส้มนะอันนั้นปลาในทองนะครับน่าเสียดายมากเลยโดนข่ายนะครับข่ายเยอะมากๆนะครับเขาแบ่งโซนให้ดักด้านท้ายนะครับบางคนก็ยังไป ดักด้านหน้าอยู่นะครับไม่มีใครดูแลเลยอ่างเก็บน้ำ Maesot ตอนบนนะครับก็อยากจะฝากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ก็ช่วยกันดูแลหน่อยนะครับให้ปลามีที่วางไข่กันบ้างนะครับท้ายๆแต่ความจริงเขาตกลงกันแล้วนะแต่ก็มีคนไม่ฟังนะครับแต่ก็ไม่มีคนไปควบคุมเหมือนกันเขาก็เลยกล้าทำกันอยู่ซ้ำๆแบบนี้หลายรอบแล้วครับเดี๋ยวลองไปดูปลาดีกว่าว่าใหญ่ขนาดไหน นี่นะครับไซส์แบบนี้เลยนะ น่าจะมีสองโลกว่านะครับตัวนี้นะครับก็ ดูดิ มันน่าเสียดายไหมนะครับดูนะครับ ก็นี่แหละนะครับเป็นผลของการลงข่ายนะครับแล้วก็ ปลาก็ ตายลักษณะเนี้ยเยอะนะครับปีที่แล้วเนี่ยพวกปลาจงปลาจีนเนี่ยหลุดรอดมาตายเนี่ยลอยมาเนี่ยเยอะมากนะครับ นี่ตัวยาวเป็นศอกเลยนะ นี่นะครับ เนี่ยยาวเป็นศอกเลยนะครับไม่ใช่ตัวเล็กๆนะ บรรยากาศยามเช้านะครับฟ้าครึ้มๆนะครับพายออกมาแล้ว ตอนนี้เราก็เจอร่องร่องแรกนะครับตรงนี้จะเป็นร่องห้วยนะครับ อ่าแต่น้ำยังไม่มานะเพราะว่าฝนยังตกไม่หนัก ตอนนี้ก็พยายามหาจุดที่จะตีปลาช่อนกัน ดูเหลี่ยมแต่ละเหลี่ยมน่ามีตัวมักนะครับแต่ตีไปแล้วเงียบกริบนะครับที่งัดงัดมาต่อทางนั้น บรรยากาศฝนที่โปรยปลายลงมาในครานี้นะครับตอนนี้เนี่ยไต่ไต่ลับนะครับไต่ลับเป็นคนขับนะครับซึ่งเป็นก้าวกับผมเองนะครับตอนนี้เราก็ได้เข้าสู่อีกจุดหนึ่งท่องเที่ยวนะครับซึ่งเป็นจุดที่มีน้ำไหลอยู่ตลอดทั้งปีนะครับเขาเรียกว่ามันเป็นตาน้ำก็อาจจะเป็นได้นะครับหรือว่าจะเป็นใยน้ำก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ตรงนี้มันไหลตลอดนะครับปลาเล็กน่าจะชุมนะครับปลากงปลากดนะครับปลาช่อนอเมซอนนะครับอ่าปลาปิเลียนย่าอาจจะอยู่ตรงนี้นะครับแต่ข้างบนนั้นยังไม่เคยขึ้นไปดูอยากไปดูเหมือนกันน่าจะเป็นตาน้ำเพราะน้ำมันไหลมาตลอดนะครับแต่น้ำจริงๆแล้วที่ที่มันเข้าอ่างเก็บน้ำ Maesot ตอนบนเนี่ย มันเป็นอ่าน้ำแม่ละเมาไหลลงมาด้วยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้น้ำมันลดมันก็จะเห็นเป็นโขดอย่างนี้นะครับอ่าถ้าดูในช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot ก็จะเห็นว่า ผมนั้นดำน้ำยิงปลาอยู่จุดนี้เป็นบ่อยนะครับ แล้วก็ได้ยิงชะโดไปหลายร้อยศพนะครับ <laughs> โมชิเป่งเลยชะโดยิงไปกี่ตัวนะสองตัวสองตัวครึ่งโอ้ยฝนตกเก็บโทรศัพท์ก่อนเดี๋ยวช็อต ตอนนี้นะครับก็ ลอยเรือเลาะตีเหยื่อปลอมมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้มาถึงหน้าอ่างกันแล้วนะครับ นู่นเป็นสันสันอ่างแล้วนะครับ เราก็เข้าหุบตีไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศ ดูนะครับ โอ้โหเลดบูนะครับคัสเตอร์นะครับ ตีไป เมื่อกี้ได้ปลานะปลากัดนะครับ แต่มันหลุดนะครับปลาใหญ่นะครับปลาช่อนใหญ่ ทีนี้เนี่ย มันไม่มีสวิงนะครับลืมเอาสวิงมา ก็อันนี้ก็จะเป็นหุบอีกหุบหนึ่งนะครับ ที่น่าตีมากนะครับ เดี๋ยวดูดูเฮียโต้งครับ ตีนะครับว้าวไม่ติดกิ่งไผ่ไม่ใช่เฮียโต้งนะครับ นี่ ดูการกอมาแบบมอเตอร์คอร์ส จี พี นะครับมอเตอร์ จี พี แต่ไม่มีเหมือนในคลิปคนอื่นนะครับ ที่ปลาจะ ตบแบบปุ้มมั่มปุ้มบั้มไม่มีเลยที่เนี่ย ก็ส่วนใหญ่จะเป็นปลาช่อนนะครับชะโดก็มีน้อยมีคนแอบมาปล่อยอยู่ แต่ทางที่ดีถ้าจะปล่อยปล่อยกระสุบดีกว่าไหมนะครับกัดกัดเบ็ดถี่กว่านะครับ ง่ายกว่าด้วย วางแผนไว้อยู่นะครับ คิดคิดอยู่ เรามาบริเวณหน้าอ่างแล้วนะครับ โซนนี้ก็จะมีคนตกปลาอยู่ตรงนั้นนะครับ จุดนั้นลงง่ายนะครับ บริเวณเนี้ยความจริงเขาห้ามลงข่ายนะ ถ้าที่ได้ยินมานะครับ ที่ตกลงกันก็ ยังคงลงนะครับ ตลอดแนวหน้าสันอ่างนะครับ วิ่งเข้าไปนู่นนู่นข่ายหมดเลยนะครับ ตั้งแต่หน้านู่นเลยนะวิ่งวิ่งวิ่งไปถึงนู่นเลยนะครับ ข่ายหมดเลย ก็ปลาไม่มันจะเหลือได้ไงนะครับ ไม่มีที่เพาะพันธุ์เลย เออ อันนี้ก็เดี๋ยวพาล่อนไปเรื่อยๆครับคลิปนี้ ได้ปลาปลาก็หลุดนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ สวยนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยมีตัวกัดสักเท่าไหร่ แต่ปลามีไหมมีนะครับ แต่อุปสรรคอย่างเงี้ยมันเยอะนะครับ ก็พาเที่ยวแล้วกันคลิปนี้นะ คิดว่านะ มันไม่น่าจะได้เป็นการแบบว่าทริปทริปตีปลาแล้วล่ะ <laughs> ตีไปเรื่อยๆ เออ two in one นะครับ อันนี้ก็จะเป็น อ่า แนวนะครับ ที่ตียากๆหน่อยนะครับ ใครอยากจะมาเที่ยวตีปลาอะไรเงี้ย ดูแล้วดูคลิปนี้แล้วไม่อยากมาตีเลยใช่ไหม <laughs> ดูคลิปนี้เพลินแล้วพอแล้ว <laughs> นะครับมาตีเองหน้าหน้าแฮมแกมไม่ อะไรก็ไม่ได้อ่ะตีเข้าไป ได้แต่ยอดไม้ เอาเอาเอาพันอีกพันอีกพันอีก <laughs> ดูดูเดี๋ยวมันจะมีหุบอีกนะครับ มันจะมีหุบด้านใน หุบด้านในเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปปุ๊บเราเลี้ยวขวานะครับ จุดเนี้ยมันจะเป็นที่ที่เข้าไปได้ได้ลึกมากนะครับ ตีกับปลอมอะไรเงี้ยได้ จุดนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เคยได้นะครับ ก็ถ้าดูในคลิปช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot เนี่ยก็จะเห็นว่า คลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่ตีเนี่ยก็คือจะได้แนวเนี้ยทั้งหมดเลยนะครับ แต่ตอนนี้มันไปไหนหมดไม่รู้ละนะน้ำมันด้วยระดับน้ำที่สูงนะครับ ต้องหาเหลี่ยมตีกันน่าดูเหมือนกัน ปล่อยให้ไหล ไป ลมแรงมากนะครับปล่อยเรือมันไหลไปเรื่อยๆนี่นะ ก็ยังคงแห้วอยู่นะครับบอกแล้วว่าถ้าไม่ได้ก็เป็นคลิปพาเที่ยวแล้วกัน อันนี้ก็คือจะเป็นบรรยากาศด้านในหุบนะครับ อ่าในหุบของอ่างเก็บน้ำแม่สอดตอนบนนะครับความจริงแล้วน้ำเนี่ยมันไปได้ถึงนู่นเลยนะครับแต่ตอนนี้ลดลงมานะครับตอนเอาเรือไปไปได้ถึงหน้าผาดิน ด้านหน้าเลยที่ปลายเบ็ดชี้ไปนู่นนะครับ อ่าแล้วตอนนี้เนี่ยน้ำมันลงระดับไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับก็ดูบรรยากาศโดยรอบครับ นี่นะครับ ฟ้าครึ้มเมฆครึ้มนะครับ ก็ นี่แหละเหลี่ยมที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับบางคนก็ไปถ่ายกันแต่ด้านหน้านะครับ คนที่ผีบ้าเข้ามาด้านในได้มันต้องมีเรือนะครับแล้วก็ไม่กลัวแดดนะครับบ้าๆบอๆเหมือนพวกผมเนี่ยนะครับ เออแห้วก็ยังตีนะครับเหยื่อปลอม นี่นะครับอ่ะตีกันเข้าไป หนึ่งสองสามติดต่อ และจุดจุดนี้นะครับก็คือจุดสุดๆของเขตนะครับน้ำตอนนี้นะครับก็มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับความจริงมันจะอยู่บนเนินเลยนะครับน้ำนะครับแต่น้ำมันลดลงนะ แล้วก็ดูนะครับนี่มันจะเป็นหินเป็นชั้นแบบนี้นะครับบ้างก็เอามันตะคอสมานะครับตอนที่น้ำมันลดเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยฝั่งด้านหลังเนี่ย จะเป็นหมู่บ้านนะครับอ่าทีนี้เนี่ยมันก็อยู่ที่ว่าใครชอบแนวไหนนะครับอาจจะขี่ม้าผจญภัยเข้ามาในนี้ก็ได้แต่คิดว่าผมคงไม่ขี่ม้าผมมานะครับเพราะว่ามันไกลมากนะครับแล้วก็บวกว่าเป็นหินเป็นอะไรเงี้ยมันอันตรายอยู่แต่มอเตอร์คอร์สมาได้นะครับเขาก็มาทัวร์กันมาตั้งแคมป์นอนกัน และนี่คือด้านในสุดนะครับของด้านหน้านะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะออกไปนะครับแล้วก็เราลองไปดูหน้าหินนะครับก็คือพูดง่ายไล่บริเวณไปเรื่อยๆจะได้เห็นอาณาบริเวณทั้งหมดนะครับว่ามันเป็นยังไงดูสภาพป่านะครับ อ่า นี่นะครับ ก็ยังสวยสดงดงามอยู่เขียวนะครับตอนนี้ฝนเริ่มมาแล้วด้วย โอเคเดี๋ยวเราไล่ไปด้านหน้ากัน ดูคนบ้านะครับรองเท้าไม่ใส่ไล่ตีปลาหลุมไหนปลาไม่กินก็หน้าด้านตีซ้ำ คนเรามันก็อย่างนี้นะครับเวลาทำอะไรมันต้องมีความหวัง ถึงแม้ว่าหวังนั้นจะเลือนลางสิ้นดี เดี๋ยวเราจะหนีเขาไปอยู่หลุมหน้านะครับเราจะไปตามหาแห้วเอาหลุมข้างหน้าเอา เออคึ้มมาละคึ้มมาละเจ้าพ่อเจ้าแม่คึ้มมาละ จะตกไหมเนี่ย หน้าไหม้ละสองวันตามหาปลากรายนะครับก็ไม่เจอ แล้วก็มาอ่างนี้ก็เจอแต่พวกปลากระโห้ที่ตายนะครับก็เป็นปลากระโห้ที่ กลุ่ม Maesot จอเบ็ดเจนเมยปล่อยกันไว้ร่วมกันปล่อยนะครับ เจอสองตัวละกระโห้นะเสียดายเหมือนกันนะตัวเบลเลอร์เลยไซส์สามนะครับ ก็เดี๋ยวว่ากันไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นให้ดูวิวไปแล้วกัน เดี๋ยวผมจะลองจอดตีหลุมนี้ดูนะครับว่ามันจะมีตัวหรือเปล่า ณขณะนี้ Pirate of the Caribbean กำลังไปแล้ว แจ็คสเปโร่ <laughs> จะได้ไหมเนี่ยเห็นเห็นหน้าอ่างนะครับสันอ่างอยู่นู่นเดี๋ยวเราไปหน้าอ่างกันแต่ตอนนี้ให้ เฮียโต้งไก่ต้มน้ำปลาเนี่ยได้ ย้ำความรู้สึกอีกทีนึงเพราะว่าเขาเห็นปลาช่อนลอยหัวอยู่ตรงนี้ แต่เขาก็ไม่ได้นะครับวันนี้เขายังไม่ได้อะไรสักตัวเลยแต่ผมได้ปลานวลจันทร์มาแล้วหนึ่งตัวนะครับตีเกี่ยวเอานะครับเพราะว่าปลามันตายแล้วลอย ตายลอยเยอะมากนะครับนู่นกระโห้กระโห้อยู่นู่นนะครับที่ตายนะ ตัวใหญ่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูกระโห้กันดีกว่า จะได้เห็นชัดๆว่าใหญ่ขนาดไหน เฮ้ยอย่าโวยวายแค่ไปดูปลา นี่นะครับนอนตายแอ่งแม่งอยู่นั่นใหญ่มาก เสียดายมากเลยอันนี้ทางกลุ่ม Maesot จอมเบ็ดเจน้ำเมยนะครับร่วมกันปล่อย โดยมีผมนะครับเป็นแอดมินกลุ่มนะครับ เป็นแผนก หาปลาแปลกๆนะครับที่มันก็ไม่แปลกมากหรอกแต่มันแปลกสำหรับ ในเรื่องของราคานะครับเขาไม่ค่อยปล่อยกันนะครับกรมประมง อันนี้เราก็จะหาพวกปลาดีๆเนื้อดีๆมาปล่อยนะครับก็สุดท้ายก็ ไม่รู้เป็นยังไงนะครับดูเฉพาะหัว นี่นะครับใหญ่มากนะครับ โอ้ยน่าเสียดายนะครับก็ไม่เป็นไร ปล่อยแล้วมันก็ต้องมีตายกันบ้างนะครับสิ้นอายุไขใช่ไหมพี่โต้ง
แม่น
พี่โต้งสิ้นเมื่อไหร่
ห้าสิบปีครับ
<laughs> แม่งอีกสิบปีก็ตายหาแล้วนะเออ ดูท่าทางแล้วนะครับวันนี้น่าจะ ได้แค่นวลจันทร์ตัวเดียว เดี๋ยวเราจะลองย้อนกลับไปนะครับแต่ตอนนี้เราอยู่หน้าอ่างกันแล้ว ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับการพาเที่ยว อ่างเก็บน้ำ Maesot ตอนบนก็น่าจะ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าไม่ได้ปลาเพิ่มแต่ถ้าได้ปลาเพิ่มเดี๋ยวจะเอาให้ดู โอเคสำหรับใครที่อยากจะเที่ยวนะครับก็ลองดูแล้วกันพาเข้าทุกซอกทุกมุมของอ่างแล้วนะ ก็แห้วนะครับ <laughs> ก็ยังแห้วอยู่ดี แม่พยายามจะเก๊กเสียงหล่อนะครับนี่พี่โต้งเขาลงน้ำไปล้างตูดไปเรียบร้อยแล้วขี้ไปล้างตูดใช่ไหมไม้ล้างตูดเป็นไงแสบตูดไหม ฝากกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot สดๆกันด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะพากันกลับไปยังรถนะครับน่าจะกินแห้วกันแล้วล่ะแล้วก็ที่สำคัญนะครับในช่องก็มีสาระให้ดูเยอะแยะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการลักน้ำนะครับการเลี้ยงม้าการฝึกม้านะครับ การปลูกหญ้าแพงโกล่าการลงเสารั้วนะครับการเลี้ยงปลาสามระดับนะครับแล้วก็อาหารปลานะครับที่ไม่ทำให้น้ำเน่าเหม็นง่ายนะครับก็มีสาระแยกเป็น playlist playlist ไว้ให้นะครับก็สามารถลองเข้าไปดูได้นะครับรวมถึงการทำเมนูอาหารนะครับก็ อร่อยไม่อร่อยลองไปดูแล้วกันนะครับลาบปลานะครับแล้วก็เมนูแปลกๆเยอะแยะเลยนะครับก็จบคลิปนี้นะครับน่าจะ ฝากไว้เท่านี้แหละน่าจะมีความแห้วนะครับประดับบารมีไว้สำหรับคลิปนี้นะครับ ดูนั่งคนคนแห้วครับปลาทำปลาหลุดก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ